อันนี้ของเก่าเขาเนี่ยมันก็มันหลายปีแล้วนี่
มันดนเลย
เขาถิ่มแล้วเขาอันนั้น
เฮาเขาเจ้าถิ่มมันเฮาเก็บมาใส่ต่อติ
เออเขาเก็บมาใส่ต่อตามเอาในนี่แหละ
อืม
หมัดเอา
เด้เอาออกมาเบิ่งก่อนว่ามันมีหยังนี่ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องราตรีเด้อพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะน้องราตรีกะเข้ามาเฮือนน้องนางเพิ่นพี่น้องเนาะเข้ามากระตูบน้องนางนี่แหละพี่น้องมื้อนี้ตอนสวยๆเด้อพี่น้องเนาะ ป้าพี่น้องมื้อเช้านี่นะฝนตกเนาะจนประมาณสิบเอ็ดโมงนั่นแหละพี่น้องจังเช้าหั้นนะ ตกลิ้นอยู่พี่น้องเอ้ยตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละ ใครแต่ว่าบ่ลมบ่หยังหั้นนะตกพอดีแบบว่า เย็นเนาะตอนนี้ก็ลมลมพี่น้องมื้อนี้ค่ะจะบ่ได้ใส่หมวกเนาะ โดยมื้อนี้พี่น้องก็มีแนวมามอบให้เพิ่นนะพี่น้องเข้ามามื้อนี้กันเนาะก็ยังบ่ฮู้ว่าน้องนางเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยโดย ก็มีแม่ใจดีเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศนั่นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็ฝากเงินมา ให้ซื้อเครื่อง แบบว่า เป็นเสียมจกหรือว่าเป็นเลื่อยเป็นผ้าอันแหละพี่น้องเพราะว่าน้องนางเพิ่นก็บ่ได้มีเนาะพี่น้องเอ้ยตัดพื้นอีหยังก็ผ้ามันอยากหักแล้วเนาะเพิ่นก็เลยว่าฝากเงินมาซอย ซื้อเครื่องมือเฮ็ดเวียกหั้นแหละเนาะพี่น้องเอ้ยทางสวนทางแนวขวัดถ่านอีหยังหั้นนะโดย ก็หลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยผ้าตัดอีหยังก็อยากหักเบิดแล้วเนาะโดยก็ซื้อแนวกินนำพี่น้องน้องราตรีก็ซื้อมา อ่าปลาทูโลหนึ่งเนาะเพิ่นก็ให้ซื้อหมูอิหยังนำหั้นแหละพี่น้องแต่ว่า อ่าตอนเช้านะบ่ได้ไปพี่น้องบ่ไปแต่เช้าหลายก็ย้านมันบ่ได้เนาะสิไปซื้อเลื่อยให้เพิ่นนำ แต่ว่าซื้อมาให้เพิ่นส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องตอนแรกยังสิไปซื้อให้เพิ่นใหม่โดย เอาพี่น้องจั่งใดก็น้องราตรีก็ขอขอบใจทั้งแม่ใจดีเพิ่นหลายๆเด้อที่ว่าช่วยเหลือน้องนางเนาะโดยซื้อของอยู่ของกินพี่น้องแล้วก็เป็นเครื่องมือใช้เนาะในในครอบครัวหั้นแหละพี่น้องชีวิตประจำวันเราก็ต้องใช้เนาะ เป็นผ้าเป็นหยังก็มันต้องมีพี่น้องเราตัดพื้นอิหยังมันก็สิสะดวกสบายเนาะเพิ่นก็ อ่าพอได้เฮ็ดแต่ละมื้อพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็บ่ได้ไปรับจ้างอิหยังน้องนางก็อยู่เรือนพี่น้อง เพราะว่ามันก็เบิดหม้องเฮ็ดแหล้วเนาะพี่น้องแถวนี้ก็โดย เอาจั่งใดก็เดี๋ยวเข้าไปหาน้องนางเพิ่นเลยพี่น้องโดย อ่าพี่น้องเปิดภาพมากับพี่น้องลมลมเนาะมื้อนี้นะ ลมแรงๆโอ้จักเพิ่นปลูกอิหยังพี่น้องอันนี้ปลูกมันบ่เนาะ เออ จักมันอิหยังเพิ่นเอิ้น อืม โอ้เพิ่นพากันเฮ็ดหยังพี่น้อง ลมเนาะ พากันอันนะแปลงสวนผักบ่ อืมอุ้ยปลูกผักบ่อันนี้ก็เหยียบเลย
โอ
เอ้อสบายด
ยปลูกผั
ี
กโดยสบายด
สบายดีเด้
ีโดยโดยโดยปลูกอันนั้น
อ ผักหยัง
รักก้านได้มาสิ
เออ
กูมีแนวขังมันหล่นจับหันจับนี่ตาบนั่นนั่นถาบนี่อยู่
อืมบ่
เก็บเขาเก่าเขา
ปลูก
มันมาตาบหันตาบนี่มันค่ะ
ตามเอาบ่
ตาบเอาเลย
<laughs> ขาดเบิดเนาะย้านอันนั้นบ่ย้านไก่เข้าบ่
ใจเขา
อืม
เปื่อยมันเปื่อยโอ้
เป็นตะนางอันนี้เนาะ
ยจะมาเปื่อยเบิดแหละมันก็ได้
ปลูกหว่านผักหยังอะนะ
อันน้ำผักกาดอันนี้ฮักกะหวานเบี้ยบักผิกไว้ปลูกเดือนหกนี่แหละ
เออ โดย
แล้วฝนตกนี่เดือนหานี่แหละ
ฝนตกอีหยังนี่ก็ส่ำสิปลูกแล้วบัดนี้เนาะ
เออหวานในมันไว้แล้ว
หว่านในอืม
หวานในมันไว้
โดย
เดี๋ยวเห็ดเอาน้อยๆมาเห็ดเปิดพุ่นบัดบ่มีอันค้างผม
อืม
เห็ดเอาพอได้ปลูกพอได้บาน
มีฮอดต้นมะม่วงเนาะต้นมะม่วงก็มีมะม่วงอันนั้นบ่
เบี้ยค่ะ ม่วงมัน
มะม่วงอิหยังคือ
หมกแอปเปิ้ลหมกแอปเปิ้ลไปไปออกอยู่นอกไปลูกไป
เออโอ้มะม่วงแอปเปิลอันมะเขือนี่ก็ปลูกโดนแล้วเนาะนี่
ปลูกต้นแล้ว
จนเป็นหมาก
ปลูกแต่ปีกาย
ปอมัดยันไก่มันก็เข้าได้คือเก่าเดะเนาะ
มันเฮ็ดบ่อยากให้มันเข้านี่แหละแต่ว่าเฮ็ดเอาหน่อยหนึ่งมันบ่มีอันขัดเอาแบบนี้
อืม ลมลมมื้อนี้นะ
ลมมันคือสิตกมื้อเช้าก็ตกน้อยเดียวตกบ่แห้งคือจังได๋
อืม แม่นอืมมะกล้วยหยังอะนะ
กล้วยสุกเขียวแหละนะ
เออมะกล้วยสุเขียวก็มีเนาะ <laughs>
เช้านี่ว่าฝนตกแหนะๆๆอยู่
อืม
อ้าวโอ้ยเจ็บคอกับปานนี้มันบ่มีประตูมันไปเลาะหาไม้มาเฮ็ดประตูพอได้หวานในมะเขือมะเขือ
หวานในมะเขือหยังหั้นน่ะเนาะมันจั่งอันนั้น
เขือมีอันขังปลูกก็ฮอดพุ่นเลย
อืม
เบี้ยผัก
มันต้องเป็นผ้าแยงเนาะผ้าแยงมาข้าง
ผ้าอันนี้นี่ผ้าอันนี้มันดีกว่าผ้าแหยงผ้าแหยงมันยัง
แม่นบ่ เออ ผ้าอันนี้คักกว่าบ่อันนี้เพิ่นเอิ้นผ้าหยังอือหมาหลายหมา
คักกว่า มันอันนั้นมันกว่าจนผ้าแหยงอันใดได้ผ้ากระถือกว่า
อืม บ่
มันก้อนมันมี่แต่แสนเท่าใดแสนหกบ่สองก้อก็บันได
บ มันสิ
ยาวสองเมตรผลน่ะก็ได้ทำสูงมันนี่ก็สอง
มันหมั่นหมั่นกว่าเนาะ
มันกลัว
หมั่นหมั่นกว่าผ้านั่นอีก ผ้านะมันคือสิขาดไว
อืม มันขาดด้อยอันผาน่ะอันนี้มันกุ้มหลายปีได้
เออ อืม แบบเสือกก็มันสิเป็นเสือกอันนี้เนาะ
มันจะเปื่อยแล้วมันโดน
เสือกเอ็นเสือกอันนี้ ทักหัวพี่น้องเอ้ย พอมันอัดเนาะ <laughs> มีแนวขังนี่คักแล้วเนาะสำสิปลูกว่ะ
เออ
เอาผ้ามาขังมาอันนั้นพี่น้อง
บ่อยากได้ปานใดตัวแหย่งเขียวน่ะอยากได้ตัวนี้มันหมัน
มันมันใส่ได้โดนเนาะ
มันใส่ได้ดน
มันกลุ่มโดน
ได้ได้สามปีสี่ปีผู้ใดอันนี้
อืม
ตัวนี้ อันนี้ของเก่าเขาเนี่ยมันก็มันหลายปีแล้วนี่
มันโดนเลย
เขาถิ่มแล้วเขานั่น
เขาเขาเจ้าถิ่มมันเฮาเก็บมาใส่ต่อติ
เออเขาเก็บมาใส่ต่อตามเอาในนี่แหละ
<laughs> อืม
หมัดเอา
เด้
หมัดหันหมัดนี่เอา
พอได้ขังเนาะ
ก็ได้ค่ะพออยากกล้ามผิกเด้จะน้อยพออยากปูพอดว่า
ฝนตกมานี่หวานนี่ยังนี่เกิดแล้ว มื้อมื้อเช้านี่ก็ตกเนาะเช้านี้เนาะ
ตกบ่แห้งเศร้านี่
เออทางนี้ตกบ่แห้งบ่
บ่บ่บ่ลิน
ว้าทางเฮือนโดดแห้งเติบ
มึงแน่หันลินกับบ่เปียก
พอดีสุ่มติ
พอดีที่สุด
อืมเนาะ
เฮ็ดเวียกนี่ก็แล่นเข้าแล่นออก
อืม ตกพอดีดินลายพี่น้องเอ้ย
เออ
เมื่อคืนนี่นะป้าเป็นตาย้านว่าคิดว่าสิล่ม
เออลมแห้งเนาะ
ใครแต่ว่าบ่มีแม่น อืมทักเอาทักเอา
เมียนให้
มันขาดเด้
เดี๋ยวมันพอได้ใส่
สำอู่เนาะทักเอานี่
<laughs>
มันขาดแฮง
เปื่อยเด้
บัวนี่ก็มีอันเดียวบ่บัวใหญ่นี่
คนเดียวแล้ว
อืม
เราไปเอาของครัวมันมา
อืม
บ้าน
มีบัวอันหนึงพี่น้องใหญ่แท้น้อยๆใครแน่เนาะตัวน้อยก็เฮาซื้อนะเจ็ดสิบผู้ใด แม่นน้อยๆนะก็ยังแพง อืม เพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องเพิ่นก็ทักอันนี้เพิ่น เนียนคักเดี๋ยวนี้ ถ้าเป็นแบบของใหม่ๆเลยนี่แฮ่งสิกุ้มดนเลยเนาะ
อุ้มดนแล้วเจ้าก็ว่าได้หลายปีก็จะใส่นี่
อืม เออ โดย
มันขาดแล้วเขาผู้เขามีเขาก็ปะนะ
แม่นเราก็มาทักเอาบัดนี้
เอาก็เก็บเอา
<laughs> โดย อืมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เข้ามากับพี่น้องพอดีซื้อเครื่องมาให้เนาะพี่น้องเอ้ย มาให้น้องนางกับแม่เพิ่นนี่แหละ ว่าสิมาวานนี้ก็พอดีค่ำก่อนวานนี้ <laughs> แล้วก็พายุแน่วานนี้นะย่านลมแล้วก็ฟ้าวะ คือสิบ่นั่นดอกไปก็ค่ำเลยพี่น้องตลาดก็ได้ พอดีมาตอนเช้าเอ้า ให้แม่ไปเฮ็ดเวียกก่อนเนาะ อยู่พี่แหล้วพี่น้องพวกว่าอยู่ลุ่ม ทางผ้าทางสวดเนาะเอามาให้น้องนางเพิ่นเบิ่งว่ามีหยังแหน่ แม่น มีครบเลยได้ มาผมสบายดีล่ะ
เล็กคือมันมาหนังเพ
สบายดี
โดย นั่ง
ไม่ไม่ได้
นั่งอยู่นั่งอยู่นี่ก็ได้
เออนั่ง
อึบ เบิ่งก่อน มีอันนั้นนะ มีปลานำเลยตัวนี้
เลย
ไม่รู้เห็นอะไรเบิ่งปลาทูโลหนึ่งเนาะ แล้วก็มีอันนั้นแกะเบิ่งเด้อแกะออกแกะออกเบิดเลย
แกะออกมาลูกแกะมันสิ
เอาออกมาเบิ่งก่อนว่ามันมีหยังนี่ มีส่วนมีหยังนำพี่น้องหลายอัน <laughs> หลายเลื่อยนะบ่ทันปิดร้านปะเลื่อยนะ
บ่
ต้องซื้อมาแลงพู้นแหละสิไปเบิ่งทำไม มันค่ำเลย
ตัดอันนั้นอันนี้หน่อยหนึ่งก็บ่มีเหลือยดอกใส่แต่ผ้าผ้าไปผ้าบ่ดีเหียนเหียน
อืมแม่น ผ้านะตอนแรกนะเพิ่นให้ซื้อผ้างอนะบางบางเขาเลยบ่เอา มันตัดไม้บ่ได้ เขาเลยเอาแบบนี้นี่เขาว่ามันสิคักกว่าหั้นนะ
เออ เงินแสนปลายบ่นี่
อันนี้บ่ ดวงหนึ่งเจ็ดสิบแต่
เจ็ดสิบบ่
แม่น
เรียกโลหน่อยนะ
แม่น มันมีแต่หนาสุดนะคือตัวนี้ ตัวอันที่ว่าขดๆนะแห้งบาง
เออ
ก็เลยบ่เอาแล้วมันสิบ่คุ้มโดนวะ นี่มีคาดนำพี่น้องส่วนนะเอาสองอันแล้วก็จก จกนี่จะพันห้าห้าด้ามแน่ๆมาเฮ็ดคักเด้ สามสิขุดดินกะ
กะเขซำเนาะ
แปดสิบพันเพิ่นลดให้เพิ่นว่าแสนหนึ่งแม่น
แม่นเลย
เพิ่นลดให้สามพันอันนี้เสียมมาพี่น้อง สำสิขุดแบบขุดนั่นขุดนี่
เออในส่วนแล้วเด้ว่า
เด็กส่วนก็มี
ส่วนตรงนี้
ผ้าสองดวง มีแต่เครื่องใช้เนาะพี่น้องเครื่องใช้ประจำวันเนี่ย <laughs> แม่นปลาทูจักสิเฮ็ดอะไรกินเนาะ
ปลาทู โอ้ย ปิ้งกินแต่กันนั่น
อืม
ไปกับปิ้งตำป่นปิ้งแห้ง
ปิ้งปิ้งป่นบ่
เออปิ้งป่น
อืม มีแต่ตากแห้งไว้เนาะ ถ้าว่ามันมันบ่หลายก็เฮ็ดกินนั่นแหละ
โดย
สิเฮ็ดอะไรกินเลย
ส่วนหลายมีแต่ป่น
ป่นบ่
ป่นแล้วก็ปิ้ง
อืม
แจ่ว
พอได้กิน
ตุ่มตุ่มตะไคร้
บ่อืมเจ้าเจ้ามักกินอะไรจ้ะนะ
ปี
ปิ้งกินบ่
โดย
อืมเจ้าเด้
พอบักทอด
โดมักบ่คือกันมักทอดมักปิ้ง <laughs> เออมีแต่ให้เอื้อยแหละเฮ็ดให้กินเนาะ
คนละอันนั้นเด้ โดย
อืมเฮ็ดเป็นนะวะ
เป็น
หลายอย่างบ่
ได้ทุกอย่าง
เฮ็ด ได้ทุกอย่างเออ
ของคนกินไข่
เนาะ อืม
ท้องมันเอื้อยคนกับมันนั่น
อ้าว
โดย
คนเกลือ
แม่น ลมลมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้โพดลมแรง มีแต่ว่าอันอันนี้ก็เฮ็ดด้ามหั้นแหละส่วนอัน
คนมะเขือหมูเจ้า
เออป่นมะเขือกินบ่
นี่ คนพักกันปนมะเขือหมูเจ้านี้
อืม
ผู้น้อยกินไข่ผู้ใหญ่ปนมะเขือ
กินป่นมะเขือ ไข่ก็กินดุอยู่แล้วเนาะ
แบบเป็นอาหารประจำ
อาหารประจำวันเลย
แม่ของเด็กน้อยนี่แหละ
<laughs> มันก็เฮ็ดหลายได้เมนูหลายเมนูเลยพี่น้อง แจ่วหรือว่าทอดคั่วอิหยังก็ได้เนาะ
โดย
หลายเมนูอยู่
ประเทศนี้ล่ะ อยู่ดีๆนั่งดีๆ
มื้อนี้วันอันนั้นเอ้า
วันเสาร์เออวันศุกร์
วันศุกร์มื้อนี้นะ
ให้ครูพักว่ะ
เออในครูพักโรงเรียนเนาะ
เพิ่นไปเวียก
โดย
เพิ่นก็เลยบ่ได้ไป
มีแต่ว่าซุมื้อนี้พี่น้องมีแต่ให้ระวังเนาะไปก็ไปส่งไปรับ
โดย
บ่ย่างมาย้าน
เขาว่าอันจับเด็กน้อย
เอาแบบ มาจับเด็กน้อยอิหยังหลายส่ำนี้เลย
โดย
พอดีเป็นตาย้านพี่น้องมีแต่ระวังหั้นแหละ
นั่งดีๆแม่
ย้านว่า เขาเจ้าจับอิหยังมาล่อเอาขนมขนมให้เนาะ
แม่น
ย้าน
เป็นผู้ปียามนี่เขาเอาเด็กน้อย
อีหลี
ถึงยามฤดูมันเขา
แบบว่ามีแต่พวกจีนมาเอาเนาะแบบจีนมาจับไปพี่น้องเฮ็ดจั่งใด <laughs> เป็นตาย้านเนาะ
ลม
ลมแรงอีหลีมื้อนี้นะ วันศุกร์แหละนายครูเพิ่นพักบ่
ถ้าก็พักกันที่นี่แหละเพราะว่าเพิ่นได้ยินเพิ่นบอกว่าแม่ครูไปเวียกว่าเพิ่นบอกว่าพัก
เออ อืมนายครูไปเวียกเนาะ
วันวันคานจั่งไปว่าวันอันวันจันทร์น่ะก็พักชดเชยอีกว่ามันถูกวันหยัง
อืม มื้อนี้นะเพิ่นว่าวันแม่หญิงแหละ
เออจังว่าแม่น
คือสิแม่น แม่น
ย้านแม่นอันสมพอแหละวันจันทร์จั่งพัก
<laughs>
เมื่อ
ชดเชย
เมื่อเช้านี้เขาได้ยินเพลงโพด
อ๋อเลย
เพลงเขาพอนี้
<laughs> จักปีแล้วเพิ่นนี่นะ
ห้าปีหกปีเอื้อยนะเจ็ดปี
เออห้าปี เว้าบ่อยากอันนั้นปานใดพี่น้องเพิ่นยังเว้าบ่ถ่องปานใดเนาะ <laughs> อืม นางเอกน้อยอันนี้เนาะนางเอกน้อยพี่น้อง
เบิ่งตัวเองตลอดได้
เบิ่งตัวเองว่า เพราะว่าอันเพิ่นก็บ่เคยอันนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าใครตัวเพิ่นก็เฮ็ดได้เอื้อยไปนำ
บอกเอา
แม่นบอกสอนเอาหั้นแหละเพราะว่า
อย่าหยอกกันลูก
บ่เคยอันนั้นนั่งดีๆล่ะ อืม มีแต่เก็บไว้ดีๆแล้วได้ผ้าแล้วก็บัดนี้เนาะ
โดย
ไว้พัน อันนี้ก็เฮ็ดด้าม เหลาไม้เอ้ยบ่แม่นเหลาตัดไม้มา
ตามมาใส่ได้ส่วนทาน
หนาได้ค่ะว่าเนาะ
ได้ส่วนที่ดินใส่ฐาน
แม่นหนาได้นี่
เบิ่งในกล้องแก้วนะ
เออ อันนี้ก็มีแต่ไปใส่อันนั้นกาแขเนาะเป็นกาแข
โดยรักแท้ดีแล้วก็
คาดนี่ก็แนวขวดถ่านได้พี่น้องอันนี้เด้ก็ไป
เสียฐานว่า
แม่นไปตัดอันนั้นมาแล้วก็ใส่แบบนี้แหละทางนี้
อืม ยำขวัญ
อันนี้จักเท่าใดอันนี้ลืมเลย ขาด <laughs> หักเพิ่นไล่เงินรวมกันเลย
ซื้อเจ้าเดียวเนาะ
แม่นเจ้าเดียว ร้านเดียว ผัดว่าบ่มีเลื่อยถ้ามีเลื่อยนี่สิซื้อร้านเดียวเลยวะ เงินง่ายสิตัดเป็นอยู่บ่
อันหยัง
เลื่อยเคยตัดบ่
ตัดอัน เลื่อยแบบใดเลื่อยมือเดียวบ่หรือว่า
ดึงสองคนถ้ามือเดียวเนี่ยแฮ่งสิบ่ได้ นานขาดได้ในมือเดียวนะดึงผู้เดียวนะ ดึงสองคนนะมันสิขาดไว แบบมันสิเป็นเลื่อยอันนะหั้นเด้ มันมีคันมันน่ะแล้วก็มีมีมีอันนั้นมันต่างหากนะ
คือมีอันนั้นตัวน้อยตัวอันนั้นนะของจีนนั่นเด้
หรือดึงดึงผู้เดียวน่ะบ่แม่นบ่
เออมันมีตัวน้อยให้เขาได้เนาะ
แม่นบ่
ตัวของจีนน่ะนะบ่แม่นแค่น้อยๆนะ
มักมักดึงผู้เดียวบ่ อยากได้แบบดึงผู้เดียวบ่ มันมีด้ามจับน่ะได้แม่นบ่
เออมีดาบงอๆน่ะ
เออดึง
ของจีนน่ะดวง
เอาตัวดึงผู้เดียวบ่
ของเฮาเลื่อยไม้อันนี้ซื่อๆเลื่อยไม้ใส่บ่แม่นเฮาไปเลื่อยไม้อันนั้นเนาะ
เออ ถ้าว่าเอาดึงผู้เดียวก็เอ้า มันจั่งง่ายเนาะ
อืม
มันจั่งดึงไผดึงมัน
แสนปลายเนี่ยนะดวงนะ
อืม
แสนปลาย
บ่
จักแลเดียว
ไปถามเบิ่งก่อนเนาะ
อืม
ในห้างแล้วเห็นเพิ่นขายเพิ่นปิดวานนี้ผัดสิซื้อมา <laughs> ปิดปะก่อนเนาะพี่น้อง
ถามจีนเขาหันตัวใดมันเข้าดีว่าซั่นื
อ ม
ตัวเป็นด่างงอๆน่ะดวงใหญ่ๆขนาด
แม่นๆมีแต่ว่าสิไปเบิ่งใหม่ก่อนว่าสิเป็นจั่งใด มีแต่ว่าอั่นครัวไว้
ใส่เย็น
เราว่าส่ำนี้พอดีงามเนาะส่ำนี้เนาะ
เออพอดีงามสำใหญ่หลายแล้วมันหนักมัน
แบบ อืม
แห้งผู้หญิงบ่แม่นแห้งผู้ชาย
เวลาเราไปพันอิหยังนี่พอดีคักเลย
ดีคักสำ แห้งผู้หญิงใส่พอดีงามสำ
โดย ส่ำสิส่ำสิขุด
ทั้งใหญ่หลายกันเออมันก็แพ้มัน
<laughs> เอ้อส่ำสิขุดดินบัดนี้เนาะ <laughs> ครึ่งคักๆได้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่เคยขุด ขุดดินขุดหยังก็ง่ายเด้เนาะเรามีจกนะ
เจาะโพนได้หั่นเด้พากันขุดโพนหั่นเด้
เออขุดโพนแล้ว
ขุดโพนยังหมดเลย <laughs> ขุดไว้ปลูกหมกพริกหมกพริกงากะหวาน
ยังบ่แล้วอยู่ อืม
ขุดโพนไว้
หมากเพชรหมากเพชรนี่เราปลูกอีกหลายๆนี่ได้ขายได้เนาะ
อันนี้มันกุ้มกินหั่นนะ
แม่นก็พอ
เฮาป้าไว้อันก็มันสุกก็ดีพอได้กินยามแลง
อืม จกอิหยังก็มีเลยสวนก็มีแล้วบัดนี้ มีแต่ส่ำสิอันนั้น
สิพัน
อืมก็ อืม
เสียมอันนี้มันมันบ่อยากหักปานใดอันนี้มันอยากหัก
แม่นมันหัก
ตัวบ้องใหญ่ๆมันน่ะนะเออมันหักอันนี้
มันหักไวเดะ ถ้าว่าโตอันอันนั้นน่ะ
ตัวบ้องมันอันน่ะบ้องใหญ่ๆนะ
แม่น มันสิมันสิต่อกันเลยเนาะ
ดวงมันซาปลาพัน ไป
อันอันนี้ยังซาวห้าได้ตัวนั้นบ่แม่นติซาวห้าได้นี่
เออแพงโพดกับหา
แม่นบ่
ที่ของสาวพัน
เออ มันเป็นนำบางร้านเนาะ
อันนี้มันก็มันก็น้อยๆถ้าเจ้างัดหลายก็จีบอันนี้จีบ
แบบเราขุดเราขุดแรงก็หักไวเดะ
เออ
อยู่เรือนก็คือกัน
อันต้นนาคักอยู่ตัว
โดย
บ้องใหญ่ๆนะไอ้บ้องมันใหญ่เบิดนั่นเด้เขาเขาจอดเอา
อืม มีแต่เราก็ขุดแนวบ่อันนั้นปานใด
อืม
ไว้ขุดในเรือนนี่แหละ
อยู่ ได้อยู่
พอได้
ส่วนจะเขา
ดีกว่าบ่มีดีกว่าใส่ตู้เย็นเหียนนะ
อืม มื้อนี้น้องนางบ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปเพราะว่าเฮ็ดเวียกในสวนฝนมันตกลมแล้วก็ออกไปบ่ได้
อืม ฝนก็หากะเซานี่เนาะ
แม่น
รินอยู่
ก็เช้ามื้อเช้านี่ ตกบ่แห้งมื้อเช้านี่ดิน
มื้อนี้เพิ่นพักโรงเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาพักกันเหี่ยวสวนซะว่ะ
อยู่ หนาวบ่ คือบ่นุ่งเสื้อแขนยาว
<laughs>
<laughs> ลมเนาะพี่น้องก็หนาวและอากาศลมๆอยู่ มันนี่ก็แห้งเบิดเนาะฝนบ่ตก เพิ่นปลูกไว้พี่น้องเอ้ย อืม
โดย
มีแต่ว่าให้น้องนางก็ขอขอบบุญขอบคุณทางแม่ใหญ่เพิ่นหั้นแหละเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศแม่ใจดี
โดย มานางโดย
คนเดียวกันกับที่เพิ่นผ่อนดินให้หั้นแหละ
โดยโดยโดย
โดย
อาจั่งใดก็กราบขอบบุญขอบคุณอั่นทางแม่ใหญ่ใจดีต่างประเทศเนาะที่ว่าซื้อเครื่องใช้ของสอยชีวิตประจำวันมาให้แล้วก็ปลาทู
โดย โดย โดยแนวกิน
พอได้เฮ็ดกินจั่งใดก็กราบขอบบุญขอบคุณให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงร่างกายเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานแบบนี้ตลอดไปเด้อ
โดย โดย
โดย
โดยสาธุเนาะ <laughs> โดยโอ้โหน้องเพิ่นนบคักอีหลีอันนี้ <laughs> มีแต่ว่าได้กินปลาทูแล้วมื้อนี้เนาะสิแจ่วสิปิ้งก็แล้วแต่สิเฮ็ดพี่น้องเอ้ยโลหนึ่ง
โดย
ขอบใจน้ำผู้ซื้อมาแล้ว
ขอบใจนะ
แม่น
ทำบุญแล้ว
ผู้เอามาให้นำโดย
อืมบ่เป็นหยังดอกเนาะโดย มีแต่ว่ามื้อแลงพู้นแหละถ้าถ้าเราไปก็สิซื้อมาให้ใหม่เรื่อยนะ
โดย โดย โดย
เพราะว่ามื้อนี้มันอันบ่ได้พี่น้องก็เลยเอามาให้ก่อน ถือมาผู้เดียวเนี่ยย้านมันเหี่ยก็พอแรง
<laughs> มันก็หนักเติบ
<laughs> มันหลายอันเนาะแม่น
โดย
ย้านผ้าอะไรเหี่ยมันน้อย
แม่นแหละ
ก็เลยว่าเอามาเทื่อละอย่างซะว่ะ
โดย
โดยมื้อนี้ก็พี่น้องน้องนางเพิ่นบ่ได้ไปไสคือเก่าเนาะเพิ่นเฮ็ดในรั้วในสวนเพิ่นนี่แหละ
แม่น
ฝนก็ตก
สวนซอยหญ้านี่แหละ
อืมช่วยกันนั่นแหละพี่น้อง
อย่าลิ้นลูก
โดย อ่ะบัดนี้สิกลับก่อนพี่น้องอะเนาะให้น้องนางเพิ่นเฮ็ดเวียกเอาสบายดีเด้อ
โอ้ย โดย ดี
โดยพี่น้องไอ้เนาะน้องอาร์ตี้ก็ให้น้องนางเพิ่นแล้วพี่น้องบัดนี้เออลมแรงอีหลีพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้ยินเสียงหรือบ่เนาะเพิ่นก็มัดหัวอันนี้ซอยหญ้าเพิ่นหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสิปลูกหมากเผ็ดเพิ่นว่าเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนเริ่มตกแล้วพี่น้องปลูกไว้พอได้กินถ้ามันบ่ได้ขายก็เนาะบ่หลายหั้นนะพี่น้องโดยเอาพี่น้องคลิปนี้เนาะน้องลาตรีก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะที่รับชมคลิปน้องลาตรีแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาโดยก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะทางแม่ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเด้อที่ว่าช่วยน้องนางเข้ามาเนาะโดยของอยู่ของกินแล้วก็แนวใช้ชีวิตประจำวันพี่น้องผ้าผ้าแล้วก็มีจกเสียมเนาะพี่น้องครบชุดเลย เพราะว่าเราเฮ็ดถ่านอิหยังเราก็ต้องได้ใช้อยู่แล้วหั้นนะพี่น้องเราต้องมีครบเนาะ เพิ่นก็ซื้อให้พี่น้องเอ้ยน้องลาตรีก็เป็นตัวแทนซื้อมาให้น้องนางเพิ่นพอดีมามอบให้น้องนางตอนเช้าเนาะพี่น้องโดยเอาคลิปนี้ขอลาไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี